สาม เทคนิคทำบริการหลังการขายให้ลูกค้าซื้อซ้ำและบอกต่อ นะครับ หนึ่งเลย รีบเข้าหาลูกค้าทันทีที่มีปัญหาครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการ ควรรีบแก้ไขให้เร็วที่สุด เพื่อแสดงความจริงใจของคุณ ทำให้ลูกค้าประทับใจได้ง่ายเลย นะครับ ข้อสองครับ อย่าหนีปัญหา ถ้าคุณยิ่งหนีปัญหา ยิ่งทำให้ลูกค้ารู้สึกไม่ดีกับคุณ และอาจจะทำให้เกิดดราม่าบนโซเชียล นะครับ ข้อสามครับ สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ นะ คุณต้องมีความเป็นมืออาชีพ เมื่อลูกค้าเกิดปัญหาขึ้น เขาจะนึกถึงว่าคุณจะช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้ เขาจะให้ความไว้วางใจคุณอย่างมาก นะครับ และจะเป็นลูกค้าของคุณไปตลอดเลย นะครับ กดติดตามผม Alibàba เรื่องการตลาด เรื่องสร้างตัวตนใน TikTok มีผมแล้วคุณจะ โอนใจครับ